โอ้ย
อุ้ยโอ้โหแต่
ใหญ่เลยว่ะ โอ้ย
พี่กายเนี่ยยงแล้วถิ่มไว้มันตัวหน่อยเนาะตายตายตายอุ้ยหุ่นโอ้ยของแท้พูน สมการรอคอยบ่บาทนี่ โอ้ย
นี่คือบ่ต้องใส่มีดหั่น ใช่แล้วรถดีเห็นอยู่ใช่แล้วรถดี
แบบแซ่บแบบแซ่บพี่น้อง
ทุบให้เนื้อมันเละจังหน่อยเอาหัวหน้าหลอดเฮ็ดไปแล้วบัดนี้ของเอานะแบบ
อุ้ยวันนี้ได้เอพิก นี่นี่ก็เซฟกระทะบ่ซั่นนี่
ของแท้นะผู้นี้
อุ้ยสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวสิถาซิมตัวนั้นน้ำพอ
ปลามาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วอุ้ย หวานใส่ปลาเลยครับบาดปลาเต้นขึ้นมาพอดีเลย อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วบาดนี่ โอ้ยเอา
กันดูนะครับพี่น้อง
เอาบาดนี่เอาเบิ้งอุ้ยโอ้ยมาโหดแต่บาดนี่ อุ้ย โอ้ย ตายตายตายอุ้ยหุ่นโอ้ยของแท้พูน สมการรอคอยบ่บาดนี่ โอ้ย
มาเลยมาเลย
มาโผดมาเหลือแต่ต้องติดตาม
จังสิ
อุ้ยมาโผดมาเหลือแต่นี่
บางคนก็ว่าปิ้งแซ่บบางคนก็ว่าต้มแซ่บ
อุ้ย
เอาเบิ่ง ลาบกับพ่อลาบบัดนี้เอาสรุปเลยเฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะ โอ้ย
อุ้ยโอ้โหแต่
ใหญ่เลยว่ะ โอ้ย
พี่กายเนี่ยยงแล้วถิ่มไว้มันตัวหน่อยเนาะ
แมน
ถิ่มตากแหอุ้ยมาโหดแท้
นั่นเพิ่นจะไปปิ้งนะจะไปปิ้งนะเบิ่งเบิ่งกันจ้าๆเลย
อุ้ย
หัวหน้าหลอดเสียไปปิ้งครับพี่น้อง ปลาประเภทนี้คือขี้มันแถบสิบ่ค่อยมีว่าซั่น
พูน เขาเอิ้นปลายังปลาทูแม่น้ำโขงบ่นี่
ใส่เกลือเลย
อุ้ยเราเผาสดๆให้กินแซ่บๆอุ้ยไฟก็มีบรรยากาศพุ่น
แล้วปิ้งให้ เอาปิ้งให้ซีมพร้อม
ปิ้งให้ซิมอุ้ยเบิ่งมึง
เอาเบิ่ง หั่นอย่างดีเลยนี่
เดี๋ยวขออนุญาตซิมเบิ่งพี่น้องเพิ่นว่าปลาแซ่บ
อืมเอาเบิ่งเอาเบิ่ง
ปลาทูแม่น้ำโขงบ่เพิ่นว่า
อืม
อุ้ยมาฮ้อนแท้
เอากุ้ย เป็นแนวนั้นบ่
อือหือ สุดยอดเลย
หัวหน่อยหนึ่งบ่โอ้สูตรใหม่สูตรใหม่
อุ้ย
นี่คือบ่ต้องใส่มีดหั่น ใช่แล้วรถดีเห็นอยู่ใช่แล้วรถดี
แบบแซ่บแบบแซ่บพี่น้อง
ทุบให้เนื้อมันเละจังหน่อยเอาหัวหน้าหลอดเฮ็ดไปแล้วบัดนี้ของแท้เด้นี่เพิ่นเคยเฮ็ดแซ่บแบบนี้
อุ้ยวันนี้ได้เอพิก อุ้ย
โอ้ยตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่เด้อครับบ่ได้น้อยๆเด้อ อืม เอา นี่
ปาติโถนี่
อุ้ย สูตร
วิถีชีวิตที่พูนโอ้เรามีรถดีไปอีกบาทนี่
สูตรไม้รุ่น เจอของแท้เข้าไปบ้านนี่ตัวนี้แล้วตัวผ้าแสบแห้ง
ใส่ย่างมัน
ใส่เล็กยางก่อนเอามาเอามาตัวนี้เอามา
โอ้ยแบบคัก
โอ้เล็กยางก็มีสองอัน
โอ้
บรรยากาศมันคือคักแต่ว่าจุดนี้วะ
นี่วิถีชีวิตแบบ วิถีชีวิตพี่น้องโอ้ยคนริมโขง จืดโอ้ย
เอ้ย
ใส่ลายเสียบลายพี่น้อง
โอ้ยใส่ลายแสบลาย
ใส่ลายเสียบลาย
เอาเบิ้ง
อุ่นใจโหใหญ่
คือนี่มีแบบ
โอ้
สามก่อนเสานะแบบ
นี่นี่ก็เซฟกระทะบ่ซั่นนี่
ของแท้นะผู้นี้ฮะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวสิถาซีมตัวนั้นน้ำพร้อมครับตอนนี้ซีมตัวนี้เบิ่งก่อน
โอ้แซ่บแซ่บอีหลีหวานเลย
อืม
ครั้งแรกได้สิได้กินลองเบิ่งนี่ปลา
เออ มันเดือดแรก
ปลาทูแม่น้ำคลองเพิ่นว่า
อืม
อืม อืมหวานดีเนาะ
อืม
เลี้ยงกันเลยครับ
เจ้าแล้ว
ไอ้ ไปพี่โกกจุด โอ้ดังแหลกลงแล้ว ดังสองเอาอุ้ยเรามาหวานไก่เถอะบัด
เบิ่งว่าสิเอาขึ้นได้หรือบ่ได้ว่าการวานนี่
เออ สิขึ้นมาน้ำอยู่บ่เลย
ห้องรอน้ำทำได้ลูก
ว่ามึงอย่าว่าให้มันรอน้ำ
สุด โอ้ย เออมาลุ่นบานนี่หวานลองมาดึง เออพญาโกกเจ้าแรก
ออกไปอยู่
เป็นได้บ่ตึกๆเลยบ่
ออกไปบ่มีหยัง
<laughs>
การปกติ ฟางฟางเลยวะไหนครับมัน
เป็นได้พญาโกกตึกๆอยู่บ่ ห่วย
ไปเบิ่งปลาหยอดนี่ที่ว่าปลาหยอดหัวหน้ารอดว่า ปลาหยอดว่าซั่น
เออ เออ
ไปแล้วเห็นดูเห็นดู
โอ้รอบนี้บ่หลายปานใดครับผมโอ้พญาโกกเอ้าพญาโกกมาแล้ว
เรื่องเรื่องอยู่พ่อใหญ่
เอ้าเอ้า
มาอยู่มาอยู่
อุ้ย
ไปบ้างฟังค้างครับแบบหลาย
โอ้ย
รุ่นต่อครับรุ่นต่อ
โอ้ เอา เอาเอาประสันกันแล้วเพิ่นนี่
เปลี่ยนหลอดปะทะกันเบิ่งครับพี่น้อง
เอาเบิ่งบาดนี่
นี่
ต่อโอ้ย
กูไปแล้วรุดออกเลย
<laughs>
ต่อเสือกเลย ต่อเสือกแบบกระทันหัน
เสียนครับพี่อยู่ว่า
สูเซียนครับพี่
อะไรมึงจะดึงอะไรไม่ลงดีหรอ
นี่แหละครับมามืดก็บอกเขาเจ้าเลยดิ ปดปดหน่อยมันบุ่ม
มาโลดครับ
โอ้ยมาโผดมาเรือแท้พุ่น
บ่นี่เอวโยกเลยแสดงว่าฟังฟังเฮ็ดอีกแล้วได้นี่ ตึกแล้วบ่
นักคันดู
นักคันดูด ผมเป็นนักปลาบ่นักปลาคว้างแล้วเอ้า
เอาเบิ่งบาด
หลอดกับเสียนซีดเอากันเบิ่ง
มีแต่เสียระดับเก่าทั้งนั้น
เสียงเรื่องลือนะครับ
อุ้ยเอากันเบิ่งเอาบัดเอาเอา มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้ก็เห็นตัวปลาอยู่เริ่มเห็นขาวๆอยู่มีอยู่มีอยู่มีอยู่
เฮ้ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ปลาย้อนครับปลาย้อน
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่หมานหมานอยู่ไอ้หมานอยู่
ประมาณอยู่
เฮ้เฮ้เอา โอ้โอ้กินกันหมดลง
สูสีสูสีครับ
โอ้สูสีสูสี กินกันหมดลงเลยบัดนี้โอ้ย เขาบุ้งแล้วบ่
เขานอน
เออพญาโกก มา บ่ทันหมู่จะได้เขาบุงไว้แท้เนาะ
เอาวงเขาพอสาวโตนั้น
เฮ้เฮ้โอ้ยเอเล่เอเล่ โอ้ย เอา
ขาวใหญ่
หมานอยู่หมานอยู่โอ้ปลานี่หลายเนาะอยู่นี่เนาะ
ทางนั้นก็เอามาทางนั้น
ซองอยู่อย่าไปเสียซองหาหัวเรือมันอยู่มันต้องมีละซอง มามามาบวชได้ก็เขย่ากูฮู้จักอยู่ดอกให้กูจับมึง